สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีตอนเสา้าเด้อพี่น้อง <c oughs> กะเมื่อนี้น้องคนก็ออกมาเกี่ยวเข่าวอยู่นะเด้อจ้พี่น้องออกมากับอี่แม่เกี่ยวเข่าให้เดียวพี่น้องนี่อยู่แค้มทางกายหนายังบทันซุกเนี่ยยังเขียวอยู่กะออกมาเกี่ยวกับอีแม่พี่น้องสองคนจะน,น่อยหมูน้องคนมาสิมา ก็เลยเกี่ยวทาสุบเพินก่อนเข้ากับไฮเดียวนี่เลยพี่น้องกายนางกับพันชุกแล้วก็ <c oughs> เข้าตัวเกี่ยวแล้วอันทิดก่อนนะก็ยังมันปันเถื่อพี่น้องทาปันพร้อมกันกับเขา่าตัวสีเกียวมือนี่แหละกยังโบไลายบดนี้ก็ทาเกี่ยวแต่เข่าตัวทียังมันซุกเขาเจ้านี่เลยพี่น้อง ค่ะเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดทวารนที่ทนกับคนนี้เมื่อกี่น้อนปวดท่าเพี้ยนเนี่ยแล้วก็เกี่ยวเข่าเนี่ยเนาะให้กลุ่มคนนีาเมื่อวานเมื่อวันเกิดทวานกำลังงานลูปิก เกี่ยวกับอีแม่ทาก่อนพี่น้องผัวจะหน่อยหมูน้องคนกันมาสองสามคนนี่แหละไม่ดีกระแดด,ด,ดพี่ยองเบืองแดดเตะเศร้าๆแม่ ลงเกี้ยวเลยพี่น้องไฮเดียวนี่แหละซุกไกล้นานก็ยังเคี้ยวอยู่หย่อนเอาเท้าของแสงนอกแต่เอาข่าววันนี้ก้อ่อนลมมาแหง้งนี่ลมเลยดเลยถ้าแดดดีนะแม่น้องแดดดีดีวะใครแต่ว่ามีลมลมเนาะลมแหง้งใครแต่ว่ายังมีลมอ่ะแดดบ่มีลมในใต้รถเอา จะหน่อยหมูน้องคอนมาพี่น้องสองสามคนเพิ่นยังอันไหนไปสงสการตอนเช้าแมนค็นแนวเฮียนเม็นถือรถตำเชียชีวิตแมนใหญ่เติบเกี่ยวสองคนนี้ไปแล้วดอกมีเกี่ยวทาหมูพี่น้อง จะหน่อยจะเพิ่นมาแล้วแล้วเด้อพี่น้องเกี่ยวแต่มเท้านี่การมูน้องคนมาสอยสองคน่ <c oughs> านขึ้นกินเขาแล้วให้นี่เลยสาในพี่น้องเขาย้อนเอามีเขาซุกแน่วซุกแน่พี่น้องดีใเกี่ยวให้ เขาเจ้าพี่น้องแล้วก็กระปูก,กินแล้วก็เอาข่าวอันนี้มาปนกันมาใส่นนดำใส่มาง่ามมะลิเขาไห้ในเขาเตี้ยก็นท้างานแล้วเรหายนั่นเนาะเ <laughs> ข้าเนีเดียวทำซุปป่ออมกันไดเกาะอาที่นัตมันซุกอะเดพี่น้องก็เลยสาจะไม่สาวนี่นละเขตนี้ก็เป็นเขาหล่มน้ยก็ไดหมูสองคนมาซอยเขาซุกเขาั่วลุยถลุยกับเขาซุกเนาะแล้วผงซุปแล้วก็มาซอยโรย เตยกับล็อกบาได้มาล็อกก็เตรียมไปไทยเลยก็เตยเพิ่นกะคาบอยาก้นแล้วันด้หมือิวข่าวพี่น้องไปฟังกินข้าววันเี้มาสิไปมัดข้าวให้นั่นเลยแล้วเหมือนแล้วพี่น้องมัดข้าวกัแล้วเลย ส่วนมูน้องคอนกากับได้ด้พี่น้องคำเลยฉัเป็นมัดเขาแล้วแล้วก็พากันกลับกาได้มูซอยนี่เลยพี่น้องข <c ười> ันมูมาซอยมือนี้กับว่าแล้วรทำกับอีแม่ให้เดียว่ะกาว่าเขามันล่มลายได้ออกตีนเกาะอ่ตัวนี้ก็ขำลแล้วหาหกโมงเลยแม่หลับไปเขา <c ười> บรรยากาศอยู่นาะตอนแรงๆพี่น้องอากาศกาศัีเย็นๆเนี่ยส่วนนี้กาหนาวพานกินข้าวด้เมื่อกี้นี้กินขา้าวแล้วก็ลงหมัดข้าว <c oughs> <c oughs> จะหน่อยน้องคอนกับอีแม่กานที่จพากันกลับเลยพี่น้อง ที่ได้พากันเมื่อเดือเจ้าพี่น้องมานี่อแค่ะสำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามซ่องน้องคนสวรรค์ในเด้อฝากซ่องสาวเด้อพี่น้องเด้ออย่าเข้าเบื่อกันเด้อพี่น้อง่ายลบไปลบมาอันเก่านี่ขอโทษขอไหลายๆ